สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง Girl Group นะคะ ที่พวกเธอเนี่ยก็เพิ่งมีการปล่อยเพลงออกมาเลยนะคะสำหรับวง NMIXX นั่นเองนะคะ เป็น Girl Group น้องใหม่จากทางค่าย JYP Entertainment นะคะ ก็เรียกได้ว่า NMIXX เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวงเลยนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างจับตามองมากๆเลยสำหรับการเดบิวต์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้มีการปล่อยเพลงออกมา แล้วหลังจากที่พวกเธอเนี่ยนะคะได้มีการปล่อยเพลงออกมาอย่างเพลง OO เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการพูดถึงเนี่ยอยู่เยอะจริงๆนะคะ ก็หลังจากที่เพลง OO เนี่ยนะคะได้ปล่อยออกมาเนี่ยก็มี feedback ต่างๆเนี่ยพูดถึงนะคะสำหรับเพลงนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่าเพลงเนี่ยนะคะก็มีสไตล์แบบว่าฟังยากนิดนึง หรือว่าอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของแฟนๆหลังจากที่ได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะคะ ที่ก็ชื่นชอบในเพลงสไตล์นี้เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่เราเนี่ยก็ไม่เคยเห็นสไตล์นี้จากทางค่าย JYP Entertainment เลยนะคะ แต่เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับการทำเพลงต่างๆนะคะ ให้กับวง NMIXX แต่ว่าถ้าจะพูดไปนะคะถึงเรื่องของ Production MV หรือว่าภาพต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น MV หนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะอลังการอยู่เหมือนกันนะคะ สมกับการรอคอยของแฟนๆเลย ก็แบบว่ามีหลายๆมุมนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดนะคะที่อยู่ใน MV เนี่ยก็เรียกได้ว่าแต่ละชุดเนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับความสวยงามของ MV นี้ แต่เหมือนว่านอกจากเรื่องเพลงแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ความสวย visual ของสมาชิกทั้งหมดนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า NMIXX เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนสาวๆวง NMIXX เนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมในเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่มีการเปิดตัวออกมาแล้วนะคะ แล้วเหมือนว่าใน MV ในครั้งนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน เพราะว่าสมาชิกทั้งหมด 7 คนเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่ามีความ visual ที่เป็นโดดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่แบบว่าได้รับการพูดถึงเยอะที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นซอนยูนนะคะหนึ่งในสมาชิกของวง NMIXX นั่นเอง ที่เรียกได้ว่า MV นี้เนี่ยนะคะ เธอก็เรียกได้ว่าฉายแววในเรื่องของความ visual จริงๆ จนเธอเนี่ยนะคะได้รับความชื่นชมว่าเป็น visual ตัวท็อปอีกคนหนึ่งเลยของทางค่าย JYP นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยต่างจับตามอง แล้วก็ได้รับการพูดถึงในเรื่องของความ visual มากๆจาก MV นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแฮวอนนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น leader ของวงเลยนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่เธอเนี่ยนะคะก็มาในสไตล์ของความสวยงามจริงๆ แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชมในเรื่องของความ visual ของเธอ โดยแฮวอนเนี่ยนะคะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอเนี่ยถึงได้เป็น leader นะคะ เพราะว่าถ้าได้เห็นจากคำสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยเหมือนว่าน้องๆในวงเนี่ยนะคะก็จะมีการพูดถึงเธอว่าเธอเนี่ยก็มีนิสัยเหมือนคุณแม่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ อีกคนนึงนะคะที่แบบว่าดูแลสมาชิกในวงเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนลิลลี่นะคะใน MV นี้เนี่ยเธอก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ก็ นอกจากพลังเสียงในเรื่องของ vocal ของเธอแล้วนะคะ ความ visual ของเธอเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงเหมือนกัน เหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็จะเห็นลิลลี่ตั้งแต่เด็กๆนะคะจาก K-pop Star แต่ว่ามาในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็มีแบบว่าภาพจำใหม่นะคะแฟนๆเนี่ยก็ได้เห็นเธอในลุคใหม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นเหมือนกันนะคะ ส่วนคนต่อไปนะคะสำหรับเบ โดยเบเนี่ยนะคะเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสวย visual จริงๆ แล้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่น่าจะสูงที่สุดในวงนั่นเอง โดยเบเนี่ยนะคะใน MV นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าฉายแววความ visual เหมือนกัน เธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสมาชิกที่ได้รับการจับตามองตั้งแต่แรก ๆแล้วนะคะ แล้วใน MV เนี่ยแฟนๆก็ต่างมีการอวยกันถึงความ visual ของเธออยู่เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเบ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับจินนี่นั่นเอง โดยจินนี่เนี่ยนะคะก็จะต้องบอกว่าเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความ visual แล้วแบบว่าโดดเด่นมากๆ คือเป็น visual ที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นเลยจากทาง JYP นะคะ ก็คือมีสไตล์ที่แบบว่าดูนิ่งๆหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยคือแบบว่าที่แฟนๆเนี่ยได้มีการพูดถึงกัน โดยเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ ส่วนอีก 2 คนนะคะสำหรับจีอูแล้วก็กยูจิน โดยทั้ง2คนนี้เนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าพวกเธอทั้ง2คนเนี่ยมีความน่าคล้ายกันมากๆเลยนะคะ ก็มีหลายๆมุมที่ทั้ง2คนนี้เนี่ยมีความคล้ายกันเหมือนกันนะคะ โดยจีอูเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถจริงๆ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆเลยในเรื่องของความสามารถแล้วก็ความโดดเด่นของเธอนะคะ ส่วนกยูจินเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะได้รับการพูดถึงอยู่เยอะจริงๆ ด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์มากๆจาก MV นี้แล้วก็ยังเป็นน้องเล็กอีกคนนึง เหมือนว่าก็จะมีบทสัมภาษณ์นะคะที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเหมือนกันว่ากยูจินเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แม้ว่าจะอายุน้อย แต่ว่าความคิดของเธอเนี่ยก็โตมากๆเลย เราเนี่ยก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ความสามารถของเธอนั่นเองนะคะ จาก MV นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชอบมากๆเลย และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เอามาพูดถึงกันนะคะ นอกจากเรื่องราวของเพลงของวง NMIXX แล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของความสวย visual ของวง NMIXX นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวง visual ศูนย์รวม visual จริงๆนะคะสำหรับวง NMIXX ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานของวง NMIXX กันด้วยนะคะ เราเนี่ยก็เชื่อว่าแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นการเดบิวต์ในครั้งแรก ก็อาจจะมีอุปสรรคต่างๆนะคะ แต่ก็เชื่อว่า NMIXX เนี่ยนะคะน่าจะเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จจากทางค่าย JYP Entertainment เหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ